โรงเรียนบ้านกระบูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านกระบูน ตั้งอยู่ที่ บ้านกระบูน หมู่ที่สาม ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายกองมณีอุดมแก้ว ระดับที่ทำการเปิดสอน ชั้นก่อนประถมศึกษา ได้แก่ สายชั้นอนุบาลสอง และอนุบาลสาม ระดับชั้นประถมศึกษา ได้แก่ ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามคน จำนวนข้าราชการครู ห้าคน แบ่งเป็น ชายจำนวนสองคน หญิงจำนวนสามคน จำนวนบุคลากรสนับสนุน ห้าคน แบ่งเป็น ชายจำนวนหนึ่งคน หญิงจำนวนสี่คน โรงเรียนหลังเขา โรงเรียนบ้านกระบูน ที่ตั้งอยู่ที่หลังอำเภอ ใกล้เคียงส่วนกลาง แต่ไม่ได้เป็นที่สนใจ โรงเรียนจึงได้พัฒนา ให้เป็นโรงเรียนหลังเขาแห่งความสุข โดยยึดหลัก สามพอ สามจอ สามพอ พอเพียง ภูมิใจ เพิ่มความสุข สามจอ ใส่ใจ เข้าใจ ให้กำลังใจ เพื่อให้โรงเรียน วัด บ้าน และชุมชน ร่วมมือกันพัฒนา ให้โรงเรียนบ้านกระบูน เป็นโรงเรียนหลังเขาแห่งความสุข โรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนบ้านกระบูน ได้บูรณาการ การเรียนรู้ที่หลากหลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้เข้าด้วยกัน และมีความสุขในการเรียนรู้มากกว่าในห้องเรียน โดยมีการสอนที่หลากหลายภาษา นอกเหนือจากภาษาไทย และภาษาอังกฤษ โรงเรียนบ้านกระบูน ได้มีการจัดการเรียนการสอนเพิ่ม สามภาษา รวมเป็น ห้าภาษา และสนามเด็กเล่น ที่เป็นสื่อการเรียนรู้นอกห้องเรียน ช่วยพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น
Nose, mouth, Okay, so today we are going to know what is my lunch menu today. Do you know what it what it is? What are we going to have for lunch today? Louder, what is it? In English, we called it fried rice. อ่ะพร้อมกันค่ะ fried rice. ไม่ดังเลย fried rice. Very good. In